ที่เห็นอยู่นี้ก็คือวัดหมื่นสารนะครับ ที่จังหวัดเชียงใหม่ก็ทำจะเหมือนวัดศรีสุพรรณอยู่หน่อยก็คือ จะทำเป็นสีเงินแต่คงไม่ใช่เครื่องเงินทำ เห็นต้นมะขามข้างหน้าไหมครับ ผมน่าจะเห็นต้นมะขามต้นที่ใหญ่ที่สุด เท่าที่ผมเคยเห็นมาก็คือต้นนี้ ถ้าทางอื่นมีใหญ่กว่านี้ก็อย่าว่ากันเพราะผมยังไม่เห็น เมื่อเช้าผมก็เห็นขนุนต้นใหญ่ที่สุดที่ ดอยอินทนนท์มา อันนี้ก็คือวัดหมื่นสารครับสำหรับความเป็นมาของวัดนี้ผมก็ไม่รู้ อุโบสถก็ดูสวยงามดี ครับแล้วก็ประวัติความเป็นมาของวัดเดี๋ยวผมจะเข้าไปดู ข้างใน เดี๋ยวผมขอดูประวัติของวัดหมื่นสารก่อนเพราะว่า มาเที่ยวไม่รู้เลย วัดหมื่นสารเป็นวัดเก่าแก่มี มาครั้งอาณาจักรล้านนา เจริญรุ่งเรืองปรากฏชื่อในหลักฐานเมื่อพ.ศ. 1980 สมัยพญาสามฝั่งแกน ที่ชื่อหมื่นสาร เพราะผู้สร้าง เป็นอำมาตย์มียศระดับ หมื่นทำหน้าที่เกี่ยวกับ พระราชสารดังมีหลักฐานพ.ศ. 2065 พญาแก้ว หรือพระเมืองแก้ว วัดหมื่นสารสถาน เปลี่ยนเป็นพระราชสารวัดนี้ เป็นวัดที่พำนักของพระเถระชั้นผู้ใหญ่หลายรูปสืบต่อกันมาวัดหมื่นสารได้รับการฟื้นฟูในสมัยพระเจ้า กาวีละพ.ศ. 2342 โดยพาชาว บ้านงัวลายมาจาก แม่น้ำสารวินฝั่งตะวันตก เข้ามา ตั้งชุมชน บ้าน วังลายหมื่นสารประกอบอาชีพช่างทำเครื่องเงินนะครับ มีวัดหมื่นสารเป็นศูนย์กลางก็คือคาบเกี่ยวกับวัดศรีสุพรรณอยู่ใกล้ๆกันก็คือพระเจ้ากาวิละก็น่าจะเป็นกษัตริย์ รวบรวมมาตั้งแต่ สมัย พม่า นี่แหละเจ้ากาวีล่ะ ก็มีการสร้าง ประวัติ เดี๋ยวอันนี้จะเป็นเจดีย์เก่า จะอ่านประวัติเจดีย์ทรงล้านนาผสมไทยใหญ่ครับอันนี้ ปฏิสังขรณ์เมื่อปีพ.ศ. 2462 เป็นเจดีย์สร้างโดยฝีมือช่างชาวไทยมีลักษณะพิเศษของเจดีย์มีตัวสิงห์ประดับทั้ง4ตัวตัวสิงห์คือตัวนี้แหละครับ4ด้านและเป็นที่ตั้งของ4มุมบันไดทาง ทิศขึ้น อันเจดีย์มีสัตว์4ด้าน ของชาวไทยใหญ่ครับนี่ครับ สิ่งที่เขาพูดถึงก็คืออันนี้ ก็ประตูทั้ง4ด้าน ก็คือสร้างมาตั้งแต่ สมัยนานแล้ว อัฐเจดีย์ครูบาเจ้าศรี อันนี้เขาบอกว่าเป็นเจดีย์เป็นอัฐิของครูบาเจ้าศรีวิชัยมาอยู่ตรงนี้ด้วย หลังจากครูบาศรีวิชัยมรณภาพคณะศิษย์ได้แบ่งอัฐิเพื่อนำไปบรรจุยังที่ต่างๆที่เชียงใหม่ เดิมจะนำไปบรรจุที่วัดสวนดอกในระหว่างนั้นวัดสวนดอก ยังล้างเจ้าอาวาสจึงนำมาเก็บรักษาไว้ที่วัดหมื่นสาร ครั้นเมื่อเวลาผ่านไปหลายปีทางวัดสวนดอกยังไม่ได้นำ บรรจุอัฐิ อันนี้ ก็คือบรรจุอัฐิของครูบาเจ้าศรีชัยครับวันที่ 28 พฤษภาคม พ.ศ. 2496 ครับ ประวัติก็มีไว้ประมาณนั้น ส่วน เจดีย์นี้ก็สร้างในสมัยที่พอๆกับการสร้างวัด อันนี้ประวัติคร่าวๆของวัดหมื่นสารนะครับ ก็เลย มาชมโดยสังเขป อันนี้ก็คือรูปสิงห์ รูป ผสมระหว่างไทยใหญ่กับไทยครับ ไปวัดนี้ก็ห้ามสุภาพสตรีขึ้นเหมือนวัดอื่นครับ ตามวัดทางภาคเหนือเขาจะถือ เรื่องทางแบบนี้เจดีย์สร้างขึ้นมานานแล้ว ก็ความเป็นมาของวัดหมื่นสารก็วัดแรกๆคู่กับเมืองเชียงใหม่มาครับก็สมัยพระเจ้ากาวีล่ะ ก็คือ การผสมพลเมืองระหว่างไทยใหญ่ กับ คนไทยในอดีตก็คือไทยใหญ่ก็เชื้อสายเผ่าไทยที่อพยพมา ตั้งแต่โบราณถ้าเป็นตามข่าวต้นโพพวกนี้น่าจะมาตั้งแต่สมัยโน้นด้วย นี่คือวัดหมื่นสารนะครับ ก็ประวัติศาสตร์ไม่ได้เก่งไม่ได้รู้ครับ ก็มาเที่ยวเห็นวัดเก่าก็ไปตามเรื่อยๆ